สวัสดีครับช่องภูผาเมยนะครับ วันนี้นะครับมาพร้อมกับลุงเพลินครับ สวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีครับ
พาคุณลุงมาใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ 12 ตารางเมตรนะครับท่านผู้ชมครับ เราใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปแล้วนะครับ 5 ครั้งนะครับ ครั้งนี้ครั้งที่ 6 นะครับ มัน 3 เดือนนะครับท่านผู้ชมครับ 3 เดือนนะครับ เราปลูกแบบสาธิตก่อนนะครับ เราปลูกใส่บ่อซีเมนต์นะครับท่านผู้ชม มาลุ้นช่วยกันนะครับ 12 ตารางเมตรจะได้กี่กิโลนะครับ ข้าวกข6ต้นเตี้ยนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้คุณลุงพานะครับ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ 12 ตารางเมตรเราใส่นะครับประมาณ 3 ขวดนะครับ คุณลุงจะใส่เลยนะครับ เทเลยคุณลุงครับ เทใส่ให้ทั่วๆนะครับ คุณลุงจะใส่นะครับ ใส่ทั่วๆไปเลยนะครับ ใส่ไปโน่นนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ กลุ่มก11นะครับ ก็แตกกอได้มากนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วยนะครับ ช่วยอีกทางให้รากข้าวยาวนะครับ เพื่อจะได้ดูดกินอาหารได้ดีนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วยได้มากนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็จุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ เราใส่นะครับ เราเทราดนะครับท่านผู้ชม ทำไมนะครับท่านผู้ชมครับ มีท่านผู้ชมหลายท่านพูดมานะครับทำไมไม่ปลูกเยอะๆไปเลยนะครับ ปลูกเยอะก็มีนะครับ แต่ที่เราเห็นนะครับ เราปลูกแบบ สาธิตนะครับว่าเราปลูกห่างปลูกถี่ขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมเราทำก่อนนะครับ ถ้าเราทำเยอะๆนะครับ เราก็หว่านได้นะครับ ปักดำนะครับ หรือ นาหยอดก็ได้นะครับ แต่ที่เราเห็นนะครับเป็นกข6ต้นเตี้ย เราทำ 12 ตารางเมตรเพื่อศึกษานะครับ เราปลูกห่างนะครับ ปลูกห่างจะได้เมล็ดจะได้เป็นกิโลกรัมจะเยอะหรือเปล่านะครับ เราปลูกทั่วๆไปก็ปลูก แบบหว่าน แบบดำแบบหยอดนะแบบถี่แบบห่าง มันไม่เท่าๆกันนะครับ แต่เราทำครั้งนี้เราทำแบบ ห่างเท่าๆกันนะครับ เราจะได้ กี่กิโลกรัมนะครับ 12 ตารางเมตรนะครับท่านผู้ชมครับ เราทำสำเร็จอย่างไรนะครับ เราจะนำเสนอท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ภูผาเมยนะครับ กับคุณลุงนะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมนะครับ ด้วยคลิปนี้นะครับ ช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ กับคุณลุงครับ สวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับ